ว่าหุ่นผมนี่เป็นมาหมดชุแนวหรอพี่น้องราษฎรก็เป็นครูก็เป็นศึกษานิเทศก็เป็นเลขารัฐมนตรีก็เป็นผู้แทนก็เป็นเป็นบัดสุแนวหรอบ่ได้เป็นตะปอบตลอดเด้นะ แต่ปอบนี่ผมไม่อยากเป็นไปไหนดอกผมอยากเป็นหากอมมันจังไรแรง ผมจะไปสูดแมมบักเทพตาเหลียกเนี่ยละก้อนมูน่ะนะ บาดนั้นจังสิไปสูดบักอภิสิทธิ์ คนบักอภิสิทธิ์นี่บ่มันจะคนได้สั่งฮอดเป็ดฮอดไก่ก็สั่ง เอามันสั่งใครเขาเล่นอยู่ ไก่นี่ว่าถ้าใครตกปากดาหลุดใครตกปากเท่าละบักบักบักฮามันว่า บักบักบักฮามันว่า มันสั่งหลายเห็นบ่ แล้วพี่น้องเห็นบ่ว่าคนอีสานบ้านเฮานี่จุดอ่อนมีแนวเดียว หนึ่งคันเว่าอีหลีบ่เจีย คันตัวเจียไว้ไว้ เพิ่นหนึ่งอยู่พ้นท้องนี่ละนัดผู้สาวเข้าไปในป่า เมียเพิ่นไปพ่อพอดีเท่านี้เจ้ามาหยังปะนะห่วยข่อยก็นัดผู้สาวมานี่ละเพิ่นว่าแน่สิตายทีละคันถามดีเพิ่นว่า บ่เชียซ้ำนั่นเห็นบ่ ซ้ำเท่าพ่อใหญ่หนึ่งเรามักตัว พ่อใหญ่เขาคือว่าเจ้าตัวดีแท้ เจ้าตัวข่อยเบิ่งกันน่ะมึงสิมาเว้าเลี้ยงตัวยังอยู่นี่ลูกมึงตกเฮียนจักสิตายสิยัง พูดลูดเข้าไปเบิ่งมันเล่าตัวคือเขาเห็นบ่พี่น้องที่รักเรา ผมจึงบอกว่าพี่น้อง เฮามานี่พรรคประชาธิปัตย์เป็นตะงืดตะงืด ประเทศลาวเขาซากันว่า ประเทศไทยกำลังหยาดตังกันพะนาวา แล้วมันเอาไปเห็นหยังเก้าอี้นั่นน่ะมันบ่แม่นแน่เอาไปเฮ็ดเป็นผัวอะไรเลยนั่นน่ะ มันญาติเราเก้าอี้ พวกผู้หญิงกันลืมก็ไปญาติขึ้นด้วยกันอยู่วิยาพวกผู้ชายก็ไปดึงแขนประธาน ผมก็เลยว่าประชาธิปัตย์ต่อไปนี่สิออกกฎหมาย ตัวไหนมันดื้อต้องมัดศอกมันไว้ เอาตั้งแต่ผ้ามันยังมัดไว้ แม่นบ่พี่น้องว่า มิฉะนั้นผู้แทนก็มัดแขนมัดขามันไว้ที่ตัวไหนมันให้จังง่วนแหละตัวไหนมันบ่ดื้อเขาบ่ลามเด้ตัวไหนมันดื้อเขาก็ลามไว้มิฉะนั้นเราอยู่บ่ยาดึกแฟ้มไปตะกังสภาพผลไปใส่ประธานเฮ็ดไปทั่วทีบ บักวัชราเพชรท่องนั่นท่านเขาบอกว่าให้นั่งมันพันยืนอ่าบอกให้มันยืนมันพนัง ซ้ำกันแล้วก็เอาล่าขึ้นรถอ่ะคันเขาดึงทางหน้ามันถอยไปทางหลัง เขาดึงทางหลังใช่มันขึ้นรถมันบืนไปทางหน้าพุ่นน่ะ ประชาธิปัตย์ก็คือกันเอายังมึงก็บ่เอา อภิสิทธิ์ทหารมึงก็บ่ไปเกณฑ์ รถหลวงกันกระสุนมึงก็ไปใส่เศร้าเป็นนายกแล้วบ่เอาไปขึ้นเขาเขาจะยิงมึงนั่นเขาบ่ยิงใส่รถดอกเขายิงตอนมึงสิขึ้นรถกับมึงลงรถ ไผสิไปโง่เจ้าว่ารถกันกระสุนสิไปยิงใช่หยัง ยิ่งตอนมึงลงกับมึงขึ้นนั่นแล้ว เขาป้องก็อย่างในซุมือนี่ คนอีสานบ้านเฮาหลังจากเบิ่งเอเชียอัปเดตเบิ่งทีวีดูดูการเลือกตั้งจังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจึงเป็นที่มาเอาเงินหมาแล้วมากายิ่งลักษณ์ครับพี่น้องที่รักและเคารพ คันซ่าเรียกน้ำเงินเที่ยววังหันพรรคเพื่อไทยเหลือแตะไงมัน เพราะว่าบ่มีเงินแจกน้ำเขา อ่าเบิ่งเขาแจกว่าสันจนหมาได้อิงฝาเฮาเอา เอามันเฮามูมาแจกเงินล่าใช่แล้วล่ะ ว่าพูดเงินนี่ผู้ใดก็อยากได้เบิดสุคนล่ะพี่น้อง มูบ่อยากได้เงินนี่มันเอาไปปัวกับบ่เท่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ เขาพ่อใหญ่หนึ่งแล้วป่วย ถามว่าพ่อใหญ่เจ้าอยากได้เงินบ่ฮือกูบ่อยากได้หยังจังแนว นั่นปัวบ่เจ้าเลยเดี๋ยวมึงบ่อยากได้เงินน่ะ คันรอบหน้าคันเขาเอาเงินมาแจกเอาเลย เราก็ไปถวายพระจ้า ถวายพระพุทธรูปอยู่เฮียนเจ้าของนี่ไหม บ้านนั้นก็มาสาธุเด้อลูกหลานขอไปใส่แน่มากายิ่งลักปั๊บมือพี่น้องกับบ่ดังเพอเบอออกมาน้ำคนเดี๋ยวผมจะบอกให้ เฮ็ดได้อีหลีได้นายกทักษิณแห่งปอง หน้าธงเดียวนั่นท่วมก็ได้เงินแรงก็ได้เงิน หน้าธงเดียวได้ทั้งท่วมทั้งแรง แถวบ้านโพสั้นพันขางแห่งปองอีกมองได้เคยท่วมบ่ไถหอนหน้าหุด เท้าคาน้ำท่วมอยู่เลย อ่าเอาผมว่าคันมันบ่ท่วมเฮ็ดจังไดอ่ะกระเท้าคาฝนแรงมันยังวายอยู่ เอาสมาปองแต่ไทยบ้านเฮา สามสิบบาทรักษาทุกโรคผมไปปลาใสอยู่สกลนครอีนั่งหนึ่งหัวอีกอีกหนูไปออกลูกได้เสียสิบบาทแต่พนา เอาคือได้เสียหน่อยแต่ลาก็หนูออกแค่หนึ่งสามคนเนาะพนาวา <coughs> เลยถือผู้ละสิบจะได้ มันต้องได้คนเก่งๆพี่น้องอย่างนายกยิ่งลักษณ์ไปเป็นนายกนี่คือคนเก่งจริงครับพี่น้องที่รักและเคารพ แต่ว่าไปเป็นนายกใหม่ๆเนี่ยผิวพรรณผุดผ่องดังทองทา บัดไปเป็นอยู่เดือนเดียวเท่าละคิ้วอยู่มัดตลอด สิวก็ออก เอาเราบ่ได้นอน เราบ่ได้นอนน้ำท่วมส่วนอภิสิทธิ์พาเมียเมียไปเที่ยวอยู่ประเทศมันญี่ปุ่นสวยงามที่สุดในโลกเขาถามว่าไปไปยังไกลแต่ไปดูระบบน้ำท่วมไปว่าเอาไปตายยังไกลแต่มันท่วมอยู่อยุธยาปทุมธานีมึงไปเบิ่งอยู่มันญี่ปุ่นน่ะ เล่ากันนายกยิ่งลักษณ์กันทั้งหน้ามันก็เข้าทั้งหลังกันทั้งหลังมันก็บุญขึ้นทั้งสวมพุทธะเนี่ย ตาปานั่นบักอภิสิทธิ์กตี คนเฮากันสิตีกันนี่ตีได้เบิดสุแนวแม่นอยู่ซื่อๆก็ตีได้ ตีว่ามึงแบงจังอยู่ซื่อๆแต่บัดมันสิตีอ่ะ คันดูขมันก็ตีอีก มึงจะมาดูจะมามันแต่หาตายมึงเสียวไปน้ำที่มันยังวายอยู่ นี่แหละเขาเรียกว่าคนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบติครับพี่น้องที่รักและเคารพ มันบ่แม่นหยังเด้อมันอยากเป็นนายกมันแอวผู้นั้นแอวผู้นี้อยู่บักอภิสิทธิ์นั่น อยากได้หยังก็แอวเอา บ่ได้สะเทเอาแต่ตังเขาแม่ ตำแหน่งบ่ได้ ผมสิเสนอจังสิ ตอนนั้นบักไม้ไทสันซกมวยเก่ง แต่ในที่สุดไปซกกับบักฮอลิฟินพ่อจักว่าสิแพ้ตอนละกัดหูเขาเลย เลยไปถามบักฮอลิฟินมารุ่นว่าสิซกกับไม้ไทสันบ่ซก แต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องถอนแขวมันออกเบิดตะกอนพนาวา อันนี้ก็คือการสิเสนอมัดมือพวกประชาธิปัตย์ตัวใดมันมึนๆตะกอน มันจังสิเป็นตาเอาครับพี่น้อง พี่น้องลองเบิ่งเด้อกองทุนหมู่บ้านละล้าน ตัตมิตรบ่เสีย ประชาธิปัตย์ว่า อภิสิทธิ์จะได้เงินมาจากไหนเอ้ย ทักษิณจะได้เงินมาจากไหนแม่นละสุโง่สุกบ่จักแล้วเราเสียวมาแต่ใส่ ให้บ้านเฮาก็บ่ทันเสียเด้ บัดเงินสิออกซะแท้ถามว่าสิไปซื้อหยังล่ะแม่จักเพิ่นว่า ผู้ใดก็สิซื้อแต่จักนำกันเบิดทุกคู่ทุกคน ซื้อแนวอื่นนะนะอย่าซื้อแต่จักเลยน่าสนอก เพิ่นว่าให้เขียนโครงการเอา บ้านเฮาก็เขียนบ่เป็นดอกแต่ว่าลอกกันเป็น คันผู้หนึ่งว่าเลี้ยงงัวผู้สองก็เลี้ยงงัวน้ำปรับหลดจักมันมีหัวมีสวนหรือบ่เลี้ยงงัวน้ำเขา บัดมือเงินออกซะแท้แทนที่สิได้งัวเป็นโตพันใดเป็นโลมาจะได้ในวัดเนี่ย ได้มาเฮียนละสองสามโล แนวเป็นโตมิแต่สร้างได้มาหกโตหันหัวใจกันเป็นสามขวดพอดี ลงโตมัดกับสินสามกิโลมูไดมันไม่เป็นไรยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกแล้วเอาไปอีกหนึ่งล้านเป็นสองล้านครับพี่น้องที่รักและเคารพ เห็นบ่ล่ะมิแต่แนวสิได้กันเลือกเป็นนะนะ นายกทักษิณนี่เพิ่นห่วงใยตั้งแต่คนออกลูกผู้ใดพี่น้อง ผู้ใดไปออกลูกยุคนายกทักษิณเป็นนายกอยู่นี่ เพิ่นสิให้ขวดนมของเล่นแล้วก็คู่มือในการเลี้ยงลูกเพราะไทยบ้านเฮานี่เลี้ยงลูกบ่คือกันกับฝรั่งเลี้ยง ฝรั่งเลี้ยงเขาให้กินนมเป็นยามพวกเฮาให้แอ้มันให้ยัดใส่นมรดจังมันหิวหรือบ่หิว กินอิ่มแล้วเขาให้นอนเมีบ มันย่านมันใจขาดมันหันใจแห้งฝืดวัดฝืดวัดมันก็ใหญ่ขึ้นไว้จะตะลูกฝรั่งนั่น หัวมันอวยไปทางนั้นหัวมันอวยไปทางนี้ทั้งเพราะหัวฝรั่งมันเจิดไปทางหลังอะไรนั่นนะ ดังมันก็โด่งออกโด่งออกสัมพ่อมันเป่าแค้นแบบบ้านเฮาบ่ได้มันฆ่าดังมัน เขา ฝรั่งเขาจังเป่าแค้นออกทางข้างเดี๋ยวเขาย่านมันต่ำดังมันเห็นบ่แค้นฝรั่ง อ่า พวกเขาเลี้ยงลูกเฮ็ดจังไดให้แอ้ยัดใส่นมอิ่มแล้วก็ใส่อูกวยคันมันบ่นานนอนอะไรก็เทิงขอกเทิงทางจนว่าลูกหัวหยองหมด มันบ่ได้อยากนอนเลยนะมันวิ่นเลยนะก็มันสิหลับนั่นนะจักบ่ ลองเอาเจ้าของขึ้นทั้งอูเราให้มูกวยบ้างด้วยคันบ่หักแล้วหักแรงออกไล่หลังใช่ล่ะ มูหนึ่งยังไข่ฮะเนี่ย เลี้ยงลูกนั่นทั้งเล่นไพ่ ตาพันแนมแต่ไพ่จัวไปจัวไปลูกมันคือไห้แต่ขึ้นอยู่มันใส่นมอยู่บ่ไห้จะได้อยู่ทางดากใส่นมหัวมันย้อนลงทางหลังบุญ ผู้ใดจังสาวเอาดากดูดนมจากเทียฮะนี่แม่นบ่ พรรคเพื่อไทยสนใจทารกเยาวชนก็สนใจเห็นบ่เล่งปราบยาบ้าฆ่ากันอยู่จังหวัดนั่นจังหวัดนี้จับได้จังหวัดละสองร้อยล้านเม็ดสามร้อยล้านเม็ดเท่าพญายหนึ่งมีลูกอยู่สี่คน ผู้แรกจบหยังละพญายจบโทษพะนะ มันเห็นเวียงหยังละพญายบ่แล้วเห็นแต่มันโทษอยู่มัดมือว่าจะเหนือ บักที่สองจบหยังพญายจบตีพะนะ มันเห็นเวียงหยังฮะเนี่ยมันก็ไปหาตีคนย่ำบุญเลยพะนะว่า แล้วบักที่สามละพญายบรรจุแล้วพะนะ บรรจุใส่พญายบรรจุใส่ถาดนะมันติดยาเสพติดพะนะ แล้วบักที่สี่ล่ะประจำแล้วพะนะประจำใส่พญายประจำสถานพินิจพะนะว่า นี่แหละครับพี่น้องพ่อไว้ทำงานกลุ่มสตรีจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทครับพี่น้องที่รักและเคารพ คัดเลือกกันไปละประธานนั่นนะ แล้วนั่นเห็นบ่มันเป็นขั้นเป็นตอนดีดีตัวพรรคเพื่อไทยเหตุงานพอมีกรรมการแล้วกรรมการก็มีพิจารณา บัตรที่นี่เนี่ย พวกเขาที่นั่งอยู่นี่วัดสุขูสุคน สิได้เงินเดือนมัดสุคน ว่าแต่อยู่ครบหกสิบ เอาแมนตัวเราไม่ได้ตัวได้ล่ะ อ่า มันเห็นให้คนมีกำลังใจจะได้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ขณะอายุห้าสิบแปดก็บืนใช้อีกสองปีเท่านี้ ได้หกร้อย เจ็ดสิบปีก็ได้เจ็ดร้อยแปดสิบปีก็แปดร้อยเก้าสิบปีพันหนึ่งถ้าเอาเด้อไทยเฮาก็ได้ เอามันสิได้อยู่ในทำไมผมเก้าสิบหกแล้ว บืนใช้อีกสี่ปีเราได้ห้าพันเลยไปขันหอดร้อยหนึ่งนั่นนะ จังผมจังสิหมอดูก็ว่าสิอยู่ได้หอดร้อยปีพุ่นนะ แต่ว่าตอนอายุเก้าสิบให้ระวังเลี้ยงสู้สาวพนาวา ว่าเลยจนจอยขึ้นจอยขึ้นเนี่ยก็ได้ เมื่อก้อนนี่เริ่มต้นจากอุบลมาอำนาจมายโส ไปคำขอนแก่นตื่นจากขอนแก่นไปสกลนครไปนครพนมโง่ขึ้นมาอุดร อุดรไม่มีจุดนั่งมีแต่จุดยืน เพราะว่าฝนตกหนักครับพี่น้องที่รักและเคารพ เก่งอีหลีคนเมืองอุดรก็ได้ฝนตกบ่มีผู้หนีผมก็เลยว่าตกบ่มีแนวอื่นดอกมีแต่เปียกตอนละคันฝนตกซะดอก อืมคันเจียงแดดนี่บ่มีแนวอื่นดอกมีแต่ฮ้อนเท่านั้นล่ะ อ่าแก่เท่าไรขึ้นถึงแดดออกแดดออกแต่เขาอดทนพี่น้องต้องปรบมือให้กับตัวเองที่มีความอดทน คนเกือบห้าพันคนอดทนอยู่ได้ผมชื่นชมท่านทั้งหลาย นะครับท่านนายกมังกรก็ได้เป็นนายกแล้วปรบมือให้กันเทียเลยพี่น้อง เฮ็ดดีๆเด้อท่านนายกมังกร พี่น้องมายามให้ได้กินข้าวกินน้ำดีบ่พี่น้องว่า ต้องทำห้องมวลชนเอาไว้บ่มีผู้นั่งครูเวียงจะมานั่งดอก อ่า หาเที่ยวพี่น้องมาเซิ้นไปเอาบุญพระเวท เวลาบุญพระเวทต่อไปนี่บ่ต้องจ้างหมอลำเซิ้นผมนี่ไปเว้าอ่ะ ผมสิเว้าแม่มแต่สามทุ่มจนว่าฮอดแค่เขาพันก่อนพุละ จังสิเศร้า พี่น้องที่รักและเคารพครับพวกเฮาต้องไปนี่ไปเว้าแต่เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างเดียวเลย แก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญสิไปใส่แก้ไขรัฐธรรมนูญวางจ้ะ ที่เขาครับหยังแก้ไขรัฐธรรมนูญวางจ้ะ อ่าสิมาใส่ปองดองมาซั่น คนบ้านเฮาคันว่าหยังมันว่าน้ำกันไว้ไว้ดอก พี่น้องสังเกตคนท่วงหมาว่อบ่คันผู้หนึ่งว่าหมาว่อผู้สองละว่อน้ำรวจฮอดฮอดสี่แยกสามได้ขาทิมพอดีหมาตัวนั้นจะเป็นว่อหรือบ่เป็นว่อ คันผู้หนึ่งว่าหมาว่อผู้สองน่ะสิว่าหมาไผ่จะคว่ำบ่ว่า แล้วเป็นว่อว่อไปน้ำกัน พี่น้องที่รักและเคารพครับเว้าจาปลาใสมาเป็นเวลาครบ สามสิบนาทีพอดี พระเจ้าเพิ่นว่าหนึ่งจะเว้าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าหนึ่งจะเว้าคนหิวเข่าฟัง สองจะเว้าคนหิวนอนฟังคันฟังแล้วมันขึ้นน้ำเข่าน้ำนอนน้ำลำน้ำลำยังสละครับอยู่เย็นเป็นสุขลำลำรวยๆสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ